สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ MILBON Thailand Channel ค่ะ อยู่กับหญิงค่ะ
อีฟนะคะ
วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมค่ะ หญิงเชื่อว่าสาวๆหลายคนนะคะ มีความต้องการที่จะให้ผมเราดูสวยสุขภาพดี ในการเลือกผลิตภัณฑ์ก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแชมพู conditioner หรือในมิลบอนของเราเรียกว่าทรีทเมนต์นะคะ
อืม
แต่วันนี้เราจะมุ่งเน้นไปที่ Leave-In Treatment ค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับ Leave-In Treatment กันดีกว่าค่ะ พี่อีคะ
ค่ะ
เชื่อไหมคะว่าสาวๆหลายคนนะคะมีความสับสน
อืมอืม
ระหว่าง conditioner หรือในแบรนด์ของมิลบอนเราเรียกว่า
อืม
treatment ถูกไหมคะ
อ่าใช่ค่ะ
กับ Leave-In Treatment
อ๋ออ่าอ่า
บางคนสับสนถึงขั้นว่าหุยสระผมบำรุงด้วย treatment ของเราก็พอแล้ว Leave-In น่ะไม่ใส่เพราะว่าเหนอะหนะ
อื
พี่อีฟแนะนำสิ่งที่ถูกต้องหน่อยสิคะ
ม <laughs> คือในเรื่องของ conditioner หรือ treatment นะคะอันนี้จะเป็นกลุ่มเดียวกันนะคะแต่ว่าอย่างแบรนด์ของเราเนี่ยเราใช้คำว่า treatment เลยถ้าเป็นกลุ่ม treatment เนี่ยเราจะเน้นบำรุงแบบด้านในเส้นผมนะคะค่อนข้างลึกแต่ว่าถ้าเป็นตัว leave in treatment นะคะจะเน้นบำรุงแบบผิวผมเน้นภายนอกเป็นหลักถ้าถามว่า treatment กับ leave in treatment ต่างกันยังไงพี่ว่าอันดับแรกมันคือเรื่องของการล้างออกเพราะปกติเวลาเราสระผมเสร็จใส่ treatment เราล้างออก ถูกไหมคะแต่ว่าถ้าเป็นตัว Leave in Treatment อะเราไม่ล้างออกค่ะ ใส่ไปเลย ซึ่งพอใส่ไปเลยปุ๊บเนี่ย พวกสารบำรุงนะคะ มันจะยังติดอยู่ที่ผิวผมเราเยอะกว่า นะคะ ซึ่งมันจะช่วยในเรื่องของสัมผัสค่ะตัวเอง
อ๋อ
พวกความลื่น ความนุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันจะช่วยให้เราแบบจัดแต่งทรงได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ นี่คือความต่างของ Treatment แล้วก็ Leave in Treatment ค่ะ
งั้นสรุปกันง่ายๆเลยนะคะว่า Treatment จะช่วยบำรุงภายในเส้นผมของเรา ส่วน Leave-In Treatment จะช่วยดูแลภายนอกของเส้นผมของเราโดยไม่ต้องล้างออกเลยค่ะพี่คะงั้นทำไมเราต้องใช้ Leave-In Treatment คะ
อ๋อเหตุผลที่เราควรจะต้องใช้ Leave-In Treatment นะคะมันเป็นเพราะว่าที่เมื่อกี้พี่บอกไปเนอะมันจะเน้นแบบช่วยบำรุงแบบภายนอกผิวผมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะมันก็จะช่วยในเรื่องของสัมผัสเนอะอยู่นอกสุดนะคะก็ช่วยเรื่องสัมผัสไม่ว่าจะความนุ่มความลื่นอะไรที่เราต้องการนะคะตัวนี้ช่วยได้เลยแล้วก็อีกข้อหนึ่งที่ดีมากก็คือมันช่วยปกป้องความร้อนจากการไดผมได้ด้วยนะคะแล้วก็ทำให้การจัดทรงเนี่ยมันง่ายขึ้นด้วยค่ะ
เชื่อว่าสาวๆหลายคนนะคะก็นิยมการทำผมที่บ้านเนอะแล้วก็ใช้พวกไอรอนเนี้ยการบำรุงก็น่าจะต้องแบบขั้นสูงหน่อย
อืมอืม อืม ใช่ ใช่ อันนี้จำเป็นมากค่ะสำหรับคนที่แบบมีการ จัดแต่งทรงเองที่บ้านไดเองม้วนเองอะไรแบบนี้ควรจะต้องใช้ Leave-In Treatment ไปด้วยค่ะ
แล้ว Leave-In Treatment นะคะเขาจะช่วยในการทำงานให้ผมเราดีขึ้นยังไงคะ
จริงๆแล้วจะคล้ายๆกับที่เมื่อกี้พี่บอกไปทุกคนจะรู้แล้วว่ามันไม่ต้องล้างออกถูกไหมคะแล้วมันก็จะยังอยู่ที่ผิวผมของเรานะคะอีกอย่างหนึ่งอะค่ะพอมันอยู่ที่ผิวผมปุ๊บความนุ่มความลื่นความนุ่มต่างๆมันได้ตามที่เราต้องการแล้วก็ในพวก Leave-In Treatment นะคะเขาจะมีตัวบำรุงยกตัวอย่างละกันค่ะว่าตัวบำรุงยกตัวอย่างเช่นเคราตินนะคะก็จะช่วยในเรื่องของการเติมเต็มนะคะเส้นผมหรือบางทีอาจจะมีกลุ่มของพวกกรดอะมิโน นะคะ
กรดอะมิโนอันนี้ใหม่ค่ะพี่อีฟ
กรดอะมิโนอะค่ะเขาบอกว่ามันจะเป็นโปรตีนเล็กๆนะคะที่เวลาเข้าไปในเส้นผมแล้วเนี่ยเขาจะช่วยให้ความชุ่มชื้นนะคะแทรกซึมเข้าไปด้านในได้ดี
อืม อืม
นะคะหรืออีกกลุ่มหนึ่งพวกกลุ่มที่เป็นแบบ oil จากพืชธรรมชาติ
ช่วงนี้แนวธรรมชาติมาแรง
ใช่ oil ที่ได้จากพืชธรรมชาตินะคะเขาก็จะช่วยในการล็อกน้ำล็อกความชุ่มชื้นปิดเกล็ดผมให้ความลื่นความเงากับเส้นผมนะคะเพราะฉะนั้นในแต่ละ
อืม
Leave-In Treatment เนี่ยมันก็จะมีแบบข้อดีนะคะมีการบำรุงที่แตกต่างกันออกไปค่ะ
เห็นไหมคะว่า Leave-In Treatment นะคะมีส่วนผสมที่น่าสนใจหลายๆตัวเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น่เคราตินโปรตีนกรดอะมิโนนะคะแล้วก็ยังแบบได้ความชุ่มชื้นจากธรรม่ชาติที่เส้นผมของเราต้องการเนอะ
ใช ใช ใช่
ด้านหน้าอีกนะคะเป็น Leave-In Treatment ของ Milbon ค่ะอยากให้พี่อีฟนะคะแนะนำว่ามีอะไรบ้าง
อืม
แบ่งกลุ่มยังไงเลือกใช้ยังไงอะค่ะ
อ๋อ ค่ะอย่างเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องประเภทไปแล้วเนอะมี mist นะคะมี emulsion แล้วก็มี oil นะคะคราวนี้เรามาดูในกลุ่มของผลิตภัณฑ์กันบ้างนะคะตัวแรกเลยนะคะกลุ่มแรกเลยเนี่ยจะเป็นสีขาวอันนี้นะคะจะอยู่ในกลุ่มของ Milbon Hair Care ค่ะซึ่งจะเป็นกลุ่มที่เหมาะสำหรับสาวๆที่ทำเคมีบ่อยๆนะคะแล้วก็อยากจะฟื้นฟูเส้นผมที่ทำเคมีที่เสียไปเนี่ยให้ดีขึ้นนะคะก็จะแนะนำเป็นกลุ่มนี้ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่เป็นสีแดงสีชมพูนะคะอันนี้จะชื่อว่าเอลจูด้าค่ะตัวเอลจูด้าเนี่ยบอกเลยว่าฮิตฮอตติดตลาดเรามาอย่างยาวนานตั้งแต่มิลบอนเข้ามาที่ไทยเลยนะคะซึ่งตอนนี้กลุ่มของเอลจูด้านะคะเขาจะมีตัวที่ช่วยในเรื่องของปกป้องแสงแดด
อุ้ยชอบมากเลยชอบมากจริงๆอะสาวๆหลายคนอะลืมที่จะแบบบำรุงเส้นผมเนอะเราทาครีมกันแดดที่หน้าด้วยเส้นผมเราก็ต้องการเนอะพี่อีฟ
น้องสาวน่าจะชอบ ใช่ ใช่ ใช่จริงๆอันนี้สำคัญมากนะคะโดนแดดเนี่ยผิวเราก็ด้วยแล้วก็ผมเราก็เหมือนกันนะคะตัวนี้ก็จะช่วยปกป้องจากแสงแดดได้นะคะส่วนอีกกลุ่มหนึ่งของเอลจูด้าเนี่ยเขาก็จะเป็นตัวที่ช่วยสำหรับคนที่ชอบแบบไดงุ้ม
น้องหนูเลยค่ะ
หรือว่าแบบคนที่แบบดัดดิจิตอลงุ้มงุ้ม C curl อะไรเงี้ยค่ะตัวนี้ก็คือเหมาะเลยเหมาะที่สุดนะคะก็จะเป็นกลุ่มเอลจูด้าส่วนสีน้ำเงินตัวนี้นะคะบางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นตัวนี้ค่ะจะเป็นกลุ่มที่ชื่อว่าพลาเมียนะคะจะเหมาะสำหรับคนที่แบบเริ่มมีปัญหาเรื่องอายุ
โอ้อันนี้น่าจะไม่ใช่ของน้องแล้วจ้ะ
ว้ายเป็นของพี่ ในเรื่องของอายุนะคะ อายุที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ เส้นผมหรือหนังศีรษะบางทีมันเปลี่ยนแปลงไป
อื
นะคะ บางคนแบบว่าสมัยก่อนเอ้ยทำไมผมนุ่มนะคะทำเคมีก็ไม่เสียไม่มีปัญหาเลย
ม
แต่พออายุเพิ่มมากขึ้นปุ๊บกลายเป็นว่าผมมันไม่เงา ผมมันแห้งง่าย
อืม
บางทีไม่ได้ทำเคมีก็เอ้ยทำไมผมฉันแปลกๆหยาบๆงงๆนะคะ ก็จะแนะนำเป็นกลุ่มพาเมียตัวนี้จะชื่อว่า Hair Serum Oil นะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายค่ะ อันนี้ล่าสุดตัวนี้ชื่อว่าคลอนน่านะคะ
น่าใช้มาก
ตัวคลอนน่าเนี่ยจะเป็นกลุ่มสำหรับคนที่ชอบการบำรุงนะคะ แต่ว่าแบบ concern ในเรื่องของเคมี คือคนนี้เขาจะเน้นในเรื่องของความเป็น
อืม
natural นะคะ
อืม
เป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบมีส่วนผสมมาจากธรรมชาติ เน้นความอ่อนโยนนะคะ ให้กับเส้นผมของเราค่ะ
เราได้รู้จักนะคะประเภทของ Leave-In Treatment นะคะของ Milbon ไปแล้ว แต่วันนี้ค่ะเราจะมาแนะนำ item ที่ขายดีที่ต้องมีพี่อีฟคะตัวไหนคะขายดีที่สุดของเรา
ถ้าขายดีที่สุดนะคะบอกเลยตัวนี้
อื
นะคะ
ม
ตัวนี้ค่ะเขาจะเป็นตัวที่ชื่อว่า Restorative Blowout Primer นะคะ อันนี้เขาจะเป็นเนื้อ Emulsion เมื่อกี้บอกไปเนื้อ Emulsion เนื้อน้ำนมนะคะ
อืมเนื้อน้ำนม
จะอยู่ในสูตรของ Repair ค่ะ ซึ่งคิดว่าตัวนี้นะที่มันขายดีนะคะ น่าจะเป็นเพราะว่าสมัยนี้ สาวๆเนอะชอบทำเคมีกันเยอะนะคะ ตามเทรนด์ตามแฟชั่นทำเคมีบ่อย ก็เลยอยากได้ item เนอะที่ตอบโจทย์ในเรื่องของการบำรุงสำหรับเส้นผมที่ทำเคมีบ่อยๆตัวนี้นะคะ เพราะมันมีในเรื่องของเคราติน
อืม
นะคะ ช่วยในการบำรุงที่ล้ำลึก แล้วพี่บอกเลยพี่ชอบมากก็คือกลิ่นหอมมาก
อืม
หอมมา กนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ
สาวๆที่ฟอกผม
โอ้ได้
ซ้ำซ้อน อย่าลืมหาตัวนี้ไว้นะคะติดบ้านของคุณ
ใช่ ต้องใช้อย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ ก็จะช่วยทำให้เส้นผมเนี่ยของเรากลับมาแข็งแรงสัมผัสนุ่มนิ่มอย่างที่ต้องการจ้ะ แล้วก็น้องหญิงคะตอนนี้มีตัวใหม่ล่าสุด
อ
นะคะคือตัวนี้เลยค่ะ
ืม
Repair Heat นะคะ จะเป็นรุ่นล่าสุดของกลุ่ม Milbon Hair Care ของเราค่ะ แต่ Repair Heat คนนี้เขาเป็น Leave-In Treatment แบบ Mist
อืม
พอเป็นแบบ Mist ปุ๊บเนี่ยมันก็จะแบบล้ำลึกเหมาะกับคนที่โดนความร้อนนะ ไม่ว่าจะแบบดัดดิจิตอลยืดกันหรือว่าใช้พวกอุปกรณ์ความร้อนบ่อยๆ หรือแม้แต่แสงแดด นะคะ ตัวนี้คือเหมาะมากสำหรับใครที่แบบมีปัญหาในเรื่องของโดนความร้อนต้องตัวนี้เลยจ้ะ
โหน่าใช้มากเลยค่ะพี่อีฟยิ่งเป็นมิสอะมันไม่ค่อยเหนียวเหนอะหนะเนอะ
น่าใช้มากตัวนี้ดีมาก ใช่ใช่ก็จะเหมาะกับคนที่แบบกลัวเรื่องความเหนอะหนะต่างๆ ใช้ได้เลยนะคะ
รออะไรคะรีบไปจับจองเลยนะคะ พี่อีฟคะมีคำถามนะคะว่า เราควรจะใช้ Leave-In Treatment อะผมหมาดหรือผมแห้งดีกว่ากันแล้วผมแห้งเนี่ยเราใส่ไม่ได้เลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะลองแนะนำให้แบบสาวๆหลายคนที่ใช้ให้ถูกต้องกันดีกว่าค่ะ
อ๋อค่ะ อืม คือถ้าแนะนำนะคะหมาดหรือแห้งดีแนะนำให้เป็นหมาด นะคะตัว
อืม
Leave-In Treatment นะคะส่วนใหญ่แนะนำให้ใส่ตอนผมหมาดนะเพราะว่า
อืม
ถ้าผมหมาดอะค่ะมันจะค่อนข้างใส่แล้วทั่วถึง
อ๋อ
นะคะไม่มีตรงไหนเยอะหรือน้อยเกินไปหวีได้ทั่วถึงกว่าสัมผัสก็จะทั่วถึงกว่านะคะแต่ถ้าสมมุติบางคนบอกเอ้ยใส่ตอนผมแห้งอีกทีได้ไหมอะได้
อืม
ใช้ได้เหมือนกันนะคะบางคนอาจจะแบบระหว่างวันบางทีแบบผมชี้ฟู
อืมค่ะ
หรือระหว่างวันแบบว่าอุ๊ยอยากได้ความเงาเพิ่มอีกหน่อยจะต้องแบบเข้าประชุมต้องการความมั่นใจก็สามารถใช้ในกลุ่มของพวก oil อะไรอย่างเงี้ยได้นะคะใส่ในช่วงที่ผมแห้งเนี่ยได้เหมือนกันไม่มีปัญหาเลยค่ะอาจจะลดในเรื่องของปริมาณลงนิดนึงนะคะเพื่อป้องกันความเหนอะหนะก็ได้ค่ะ
อืม พี่อีฟคะเห็น Leave-In Treatment อะโอ้โหมีหลายตัวมากแล้วน่าใช้มากหลายตัวหนูแบบมีในใจหนึ่งใช่
อืมค่ะ เออใช่ อยากใช้พร้อมพร้อมๆกัน
มีถึง3ชิ้นที่หนูอยากใช้อ่ะ
<laughs> ค่ะค่ะ
แล้ววิธีการเลือกใช้อะสามารถที่จะทำเป็น layer เหมือนเราทา
อ๋อ
skincare ได้ไหมคะแบบใส่ตัวนี้ก่อนตัวนี้หลังอะไรอย่างเงี้ยเราควรแบบใส่อะไรก่อนดีอะค่ะ
อ๋อได้จริงๆทำแบบนั้นได้เลยค่ะเพราะว่าการบำรุงคือแบบเวลาที่เราอยากให้ผมเราแข็งแรงจากภายในสู่ภายนอกใช่ไหมคะเราก็ต้องบำรุงจากภายในสู่ภายนอกเหมือนกันนะคะ
อืม อืมค่ะ
เวลาที่เราใส่อย่างที่น้องหญิงบอกเป็น layer นะคะเราสามารถใส่ไปด้วยกันแบบนี้ได้ถ้าตัวแรกที่จะใส่ถ้าอยากเป็นแบบ layer เนอะแนะนำใส่ mist
อืม
นะคะใส่ mist นะก่อนเลยเพราะที่พี่บอกก็คือตัว mist มันเบานะคะพอเบาปุ๊บมันก็จะแทรกซึมเน้นด้านในเป็นหลักก่อนตัวนี้เลยพอตัว mist เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ตามด้วย step ต่อไปคือจะเป็นเนื้อน้ำนม
อืม emulsion
นะคะ เนื้อน้ำนมเนื้อ emulsion เนี่ยต่อได้เลยค่ะเพราะว่าเนื้อน้ำนมเนี่ยเขาจะเข้าไปช่วยล็อกเมื่อกี้เนื้อสารบำรุงที่ใส่ใน mist ล็อกด้านในแล้วก็
อืม
บำรุงด้วยตัวของมันเองด้วยนะคะเพิ่มความชุ่มชื้นเข้าไปอีกนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็ step สุดท้ายนะคะแนะนำเป็น oil
หลังจากผมเราแห้งเนาะ
ยังไม่ต้อง
โอ้ไม่ต้องหรอกค่ะโอ้ย
ยังไม่ต้องแห้งก็ได้ใช่ค่ะเราใส่ oil ต่อได้เลยใช่เราสามารถใส่
สุดยอด
oil ต่อจากนั้นได้เลยค่ะเพราะว่าตัว oil เนี่ยเขาจะช่วยในการล็อกเก็บความชุ่มชื้นให้เราทั้งหมดเลยเมื่อกี้อะไรบำรุงใส่ไปเก็บให้หมด
อืม
นะแล้วก็ช่วยในเรื่องของสัมผัสที่ลื่นเวลาเราหวีเหวออะไรเงี้ยค่ะมันก็จะไม่ทำให้พันกันแล้วก็ไม่เสียดสีกับเกล็ดผมได้ด้วยค่ะ
โหเป็นอะไรที่เป็นความรู้ใหม่มากๆเลยค่ะที่หลายคนอาจจะแบบกังวลไม่กล้าใช้หลายๆตัวจริงๆสามารถใช้ได้เหมือน skincare ที่คุณใช้เลยค่ะ
ใช่ค่ะแต่ต้องระวังนิดนึงในเรื่องของปริมาณที่ใช้ค่ะบางคนแบบว่าใส่หลายตัวทับกันแบบนี้เนอะต้องคอยใช้นะคะคอยเช็คในเรื่องปริมาณให้เหมาะสมด้วยค่ะไม่งั้นอาจจะทำให้หนักเกินไปได้
อืมค่ะ อ๋อค่ะ
นะคะ
และอย่างนี้เรามีวิธีการใส่ที่ถูกต้องไหมคะว่าเฮ้ยใส่ยังไงปริมาณที่เหมาะสมไม่ให้เหนียวและเหนอะหนะจนเกินไปค่ะ
ถ้าเป็นในเรื่องของปริมาณที่ใช้นะคะ แนะนำว่าในกลุ่มของ oil กับกลุ่มของ emulsion ปกติแล้วของมิลบอนเราเนี่ยเราจะให้ใช้นะคะ ผมสั้น 1 ปั๊ม ถ้าผมยาวแบบน้องหญิงอันนี้ก็ 2 ปั๊มได้ แต่เวลาใช้งานเนี่ยเราไม่สามารถกดปุ๊บแล้วก็แปะอย่างนี้เลยไม่ได้นะ ไม่ได้เด็ดขาดนะคะ เพราะว่ามันจะไม่ทั่ว มันจะไม่ท่วมจะทำให้เกิดความเหนอะหนะนะคะ เวลาเราใส่เนี่ย กดมาที่มือก่อนแล้วก็ warm นะคะ warm แล้วก็ค่อยใส่นะคะลูบที่ปลายผมปลายผมปลายผม แต่ถ้าเป็นในกลุ่มของ mist ถ้าเป็นในกลุ่มของ mist เนี่ยมันไม่สามารถมาเป็นแบบเป็นปั๊มได้ใช่ไหมคะ มันต้องเป็นการฉีดนะคะ เวลาฉีดตัว mist เนี่ยเราก็แนะนำให้เราแบ่งช่อผมก่อนด้านหน้าด้านหลังด้านข้างนะคะ แล้วก็ฉีดเป็นช่อเป็นช่อไป แล้วก็ขยำแล้วก็หวีเพื่อให้มันทั่วถึงนะคะ ไม่ยากเลยค่ะในการใช้งาน
โหเป็นความรู้ใหม่มากๆและวิธีที่ถูกต้องนะคะ ใครที่ใช้ผิดเนี่ยต้องมาดูคลิปนี้เลย
ใช่
เราได้ดูคลิปที่ถูกต้องไปแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะ หญิงจะมาสาธิตสิ่งที่ไม่ควรทำค่ะ อันดับแรกการใช้ Leave In แบบ Mist นะคะ ไม่ควรที่จะโดนหนังศีรษะแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่จำนวนปั๊มที่เยอะขนาดนี้ ไม่ควรทำค่ะ ส่วนการใส่ Emulsion แบบผิดๆค่ะ กดไปอย่ายั้งค่ะ โปะลงไปเลยค่ะบนหนังศีรษะของเรา ตั้งแต่โคนจรดปลายทุกอนู นวดด้วยนะคะ ผิดนะคะ อย่าทำนะคะ มันจะเหนียวเหนอะหนะมากเลยค่ะ วิธีการใส่ออยล์แบบผิดๆค่ะ เปิดฝามานะคะ ใส่อย่ายั้งนะคะ เอาสัก4ปั๊ม ไม่บิ้วนะคะ ลงเลยค่ะ โคนจะหลดปลาย อุ๊ย ปลายแห้ง มาเลยถ้าซักผ้าต้องมาแล้วนะ อย่าหาทำนะคะอย่างนี้ผิดค่ะ โอ้ แต่แล้ววันนี้จบการสาธิตแบบผิดๆไปก่อน ขออนุญาตไปสระผมก่อนนะคะ <laughs>